อยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ทำไงดี พูดมันออกมาค่ะ <laughs> หลายคนอาจจะฝึกแบบทักษะภาษาอังกฤษกับตัวเองมาหลายปีมากเนาะแบบทักษะในเรื่องของการเขียนเราอาจจะแบบโอ้ดูดีมาก สวยมาก คือเรื่องของ grammar อะไรทุกอย่างเป๊ะเวอร์ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้สักทีก็คือในเรื่องของการพูดนะเสน่ห์ของการเรียนภาษาคือแน่นอน ทักษะมันจะมีแบบฟังพูดอ่านเขียนใช่ไหมแล้วถ้าเราต้องการที่จะพัฒนาทักษะใดทักษะหนึ่ง เราจะต้องพัฒนาตัวนั้นแยกกันไป ใครที่โฟกัสที่การเปลี่ยนจะเน้นแค่การพูดอย่างเดียว เราก็ควรจะพูดได้แล้ว จริงๆแล้วอ่ะเรามี material ใช่ไหมเรามีสิ่งที่ให้เราได้แบบฝึกพูดเยอะมากนะ อย่างเช่น ใคร <laughs> ลมใครที่ซื้อหนังสือเกี่ยวกับพูดไปเยอะแล้วนะ แบบหนังสือที่เขาจะมีประโยคสำเร็จรูปมามาให้เราอะนั่นแหละ ตรงนั้นอะอย่าอ่านอย่างเดียว อย่าแบบฝึกเอาไปเขียนอย่างเดียว เอามันมานั่งพูดเลย เราใช้ปากของเราเนี่ยแหละ <laughs> ในการอ่านแล้วพยายามออกเสียงออกมาตามเลย หรือว่าเวลาเราดูวิดีโออะไร เราฟัง native speaker ใช่ไหมเราฟังเจ้าของภาษาเนี่ย เราได้ยินเขาปุ๊บนะเราฝึกทักษะการฟังปุ๊บ เราอาจจะ pause วิดีโอไว้ แล้วเราก็พูดตามเขาเลย พยายามงับคำพูดคำออกเสียงเสียงโทนเสียงขึ้นลงทุกอย่างให้เหมือนเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ส่วนตัวเพชรเป็นคนที่เรียนภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะทักษะการพูดเนาะมามาจากตัวเองนะคะ ทักษะการพูดนี่ฝึกด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นถึงรู้ว่า เออ เพราะว่าวันนั้นนะเราเริ่มที่จะเอาคำที่เราเรียนอ่ะมันมาพูดเนาะ มันก็เลยทำให้เราพัฒนาทักษะการพูดมาได้ดีขึ้นมากอยากจะบอกว่าทักษะภาษาอังกฤษมันเป็นทักษะที่ฝึกกันได้เนาะ มันไม่มีใครแบบเก่งมาตั้งแต่เกิดนะ เหมือนภาษาไทยอ่ะ เราเราก็ไม่ได้พูดเป็นตั้งแต่เราเกิดมาถูกต้องไหม Of course it's not gonna be easy, of course it's gonna be hard, but it's not impossible, okay? ใครฟังจนจบอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ